สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตลาดzhuanxin ซึ่งถือว่าเป็นตลาดสดที่ใหญ่ที่สุดคึกคักที่สุดของ Kunming ใครอยากรู้จักวัฒนธรรมการกินของชาวยูนนานต้องมาเริ่มต้นที่นี่นะคะ ในตลาดนี้มีของขายมากมาย รวมถึงผัก ผลไม้
ขนม กุหลาบ ต่างๆของเมืองนี้
ในคลิปนี้เราได้ถ่ายหลายๆจุดของตลาดนะคะ รวมถึงซอยผลไม้ ซอยเห็ดป่า
ในมณฑลยูนนานมีชนกลุ่มน้อยทั้งหมด ยี่สิบห้า ชนเผ่า อาหารการกินแต่ละชนเผ่าก็จะต่างกัน อย่างที่เราเห็นในตลาดนี้ก็มีอาหารของชนเผ่าไต่ที่คล้ายๆกับอาหารไทยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนี้ทันสมัยมาก มีบริการสั่งออนไลน์ แล้วก็สั่งผ่าน TikTok ขายของแบบไลฟ์สดค่ะ มีบริการส่งทั่วประเทศจีนค่ะ
ช่วงที่ลงไปใกล้วันศาสตร์จีนตามปฏิทินทางจันทรคติ เทศกาลศาสตร์จีนถือเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษโดยพิธีไหว้
ทำให้เราเห็นหลายร้านที่ออกมาขายของว่างในวันศาสตร์จีน
ตลาดzhuanxinไม่ได้เป็นเพียงที่ซื้อขายแต่เหมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่ที่สะท้อนวิถีชีวิตและวัฒนธรรมการกินของคนยูนนานอย่างแท้จริง ใครที่มาเที่ยว Kunming อย่าลืมมาแวะที่นี่นะคะ หนูดีมีบริการนำเที่ยวและจัดทัวร์ในมณฑลยูนนานเสฉวน ใครสนใจมาเที่ยวยูนนานเสฉวนประเทศจีนติดต่อหนูดีได้นะคะ ช่องทางติดต่อหนูดีเพจ Facebook หนูดีพาเที่ยวจีน และอีกเพจหนึ่ง melonmonhome ก็ของหนูดีเองค่ะ ขอบคุณค่ะ